มาแกะสินค้า สินค้าที่สั่งมาครับ นี่ครับ แกะสินค้าที่สั่งมาครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับ ข้างในครับ สองห้าศูนย์ยี่สิบสี่ครับ สองห้าศูนย์ยี่สิบสี่ อ่าสองห้าศูนย์ยี่สิบสี่ ห้าเต้นครับ ประมาณนี้ครับ ครับข้างในสองห้าศูนย์คุณภาพครับ ถังเม็ดเม็ดอาเต้นครับอาเต้นครับ อ่านี่ครับ เนื้อยางประมาณนี้ครับเนื้อยางประมาณนี้เลยครับ อ่าเนื้อยางประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะติดตะกร้าตั้งไว้ครับประมาณนี้เลยเนื้อยางประมาณนี้เลย นี่ครับสองอาทุน คุณภาพครับ นี่คือใช่เลยครับ นี่ ใช่อย่างนี้ครับอ่า สองอาทุนคุณภาพครับเดี๋ยวผมก็ติดตะกร้าตั้งไว้ครับ ฟองโยอะไร อ่าครับ ประมาณนี้เลยครับนี่ก็ ประมาณนี้ของโยเนี่ยครับประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวผมก็ติดตะกร้าตั้งไว้ครับ